พี่น้อง เบิ่งเลยพี่น้อง ไปปล้นบ่พี่น้อง ปล้นบ่ครับ ปล้นบ่ ปล้นบ่นี่ เท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ จักหมื่นจักแสนนี่อยู่นี่
ตกอยู่นี่ประมาณ 300,000
300,000 โอ้
ภาษีสิเข้าข่อยแล้ว
ปล้น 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 ปล้น
ภาษีต้องเข้าแล้ว
ปล้นคักๆ ปล้นนี่นี่ ป้า พี่น้อง เกือบครึ่งล้านพี่น้อง ผู้ใดเนาะสิได้นะครับ แต่ของผู้ใดแน่ อันผู้เอาพวงมาลัยไปเนี่ยเป็นผู้อันรับจ้างเฮ็ดพวงมาลัยเลยครับ รับจ้างเฮ็ดอย่างเดียวครับ จักเพิ่นคิดจังได เปอร์เซ็นต์จังไดครับ โอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย FC สาวน้อยที่เคารพรักสุขุมสุขคนนะครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านสะเม็นครับ ขณะนี้เวลาเกือบจะ 3 ทุ่มแล้วพี่น้อง ที่ยังก็สงครามเพลงคู่กำลังจะเริ่มนะพี่น้อง ระหว่างทีมงานสาวน้อยกับทีมงานระเบียบครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังประชันขึ้นไปบนหม่องเวทีครับพี่น้องครับ โอ้ย เฉพาะผู้เดียวได้นะครับ มันบ่เกี่ยวอันหมู่อื่นเลยนะพี่น้องไง เดี๋ยวจะเก็บตกให้เบิ่งนะครับเด้อ อันนี้เฉพาะอั่งเปาผู้เดียวนะ เกือบครึ่งล้านเลยพี่น้อง ไปเมื่อกี้นี่ครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นของผู้ใดแน่บ่ฮู้ครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งของกัน เต้ายอง เต้ายองครับ อันนี้จะเป็นยูซุ่มของพี่เต้ายอง เต้ายอง เต้ายองครับ เงินสะพัดขนาดครับพี่น้องครับ อันนี้แผนกแค่มาลัยครับ ยอดอลังการงานสร้าง พ่วงนี่ก็สองช่อครับพี่น้องครับ สองช่อ ช่อประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ช่อละ 8,000 ครับ
โอ้ ก่อนได้พี่น้อง มาตามมาอีกพี่น้อง อันนี้จะเป็นพวงมาลัยอยู่เต็นท์ของนางเอกแอนครับนะครับ เต็นท์ของนางเอกแอนนะครับ อันนี้ก็สามสี่พวงเลยพี่น้อง โอ้ย วันนี้เลาะเบิ่งพวงมาลัยโดยเฉพาะได้ไหมครับ อลังการงานสร้าง ตามเบิ่งอีกพี่น้องครับ พี่น้อง ชื่อว่าจังไดครับพี่น้องนะครับ ชื่อว่าจังไดครับพี่น้องครับ นี่คืองามนะครับพี่น้องนี่ จำได้ป่ะครับ เป็นนักร้องมาใหม่ครับ เดี๋ยวก็แซวให้ลุงตู่อีก ผู้ใดผู้จำว่าอันทีมงานเจ้าของมาซั่นนะ อันนี้จะเป็นอยู่เต็นท์ของระเบียบวาทะศิลป์ครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ แต่ละซุ่ม แต่ละซุ่มสุดยอดอลังการงานสร้างครับพี่น้อง ตามมาครับ เป็นไงพี่น้องครับพี่น้อง โอ้ ตามอด
แม่นนะ
สอนคักสอนแฮงครับพี่น้องครับ อลังการงานสร้างครับ มองได้อีกครับ ผมเพิ่นระบอก เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกครับพี่น้อง เพิ่นมีอีกครับพี่น้องครับ แม่นหยังไง แมงไม้ครับ ตามมาครับพี่น้องครับ <laughs> มาเบิ่งโรงครัวจักหน่อยนะครับพี่น้อง เลาะเบิ่งบรรยากาศสักเล็กสักน้อยครับ ช่วงนี้ถ่ายได้อยู่ว่าเพิ่นยังบ่ทันร้องเพลงนะครับ ส่วนมากมื้อนี้มืดมื้อถ่ายบ่ได้ เพราะว่าเขาร้องเพลง ซ้อมเพลงมืดมื้อครับ ติดลิขสิทธิ์อย่างเดียวครับ ช่วงนี้เพิ่นกำลังโปรโมทก็เลยฟ้าวรีบถ่ายได้พี่น้อง หลังจากที่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแล้วก็แม่ครัวทีมงานสาวน้อยก็เฮ็ดราดหน้าต่อครับพี่น้อง สวัสดีครับแม่นุ้ยครับ ราดหน้าอะไรครับเนี่ยครับ
ราดหน้าหมู
ราดหน้าทะเล ราดหน้าหมู ราดหน้าหมู เฮ็ดกับไผ เฮ็ดกับแก้ม โอ้ ได้การ ได้การ ได้การ
แก้มเพิ่งมา
ทีมงานแม่ครัวนี่ อ้าว อันนี้ไม่ได้ขึ้นลำเขาเหรอเนี่ย คุณนายแก้ม ไม่ได้ขึ้นลำเหรอ
ลำลงมาแล้วค่ะ
โอ้ ครับผม
มาเข้าครัวต่อค่ะพี่น้อง
ลำแล้วก็มาเฮ็ดครัวต่อ คือขยันขันแข็ง สุดยอด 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 มีแต่คนขยัน แม่ครัวสุดยอดครับ อ่ะ โอเคครับพี่น้อง ตามมาครับ ไปเบิ่งเลาะ มื้อนี้หาก็ได้สามคลิปครับ <laughs> ถ่ายบ่ได้เลยพี่นุ้ย กระแสมันลงนะ กระแสลงคือว่าอัน อิหยังก่อนนะ ตามมาเบิ่งรอบๆ สไตล์ลุงตู่คือเก่าครับพี่น้องครับ พุ้นละ ลานจอดรถครับช่วงนี้ เพราะว่าเพิ่นกำลังกันเว้ากันอยู่ครับพี่น้องครับ กำลังคุยกันอยู่ ช่วงนี้มีโอกาสถ่ายได้ครับ เดี๋ยวเพิ่นร้องเพลงถ่ายบ่ได้เด้อบัดนี้ครับ ฟังเอาครับ เสียงเอาครับ ผู้ใดอยากเข้าไปเบิ่งกัน ได้ไปเบิ่งได้นะครับพี่น้องเด้อ ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าบัตรละ 100 ครับพี่น้อง มาเลยครับ 061 939 3915 พี่น้อง กำลังมันกำลังคักช่วงนี้ครับ
5 4 3 2
อาจารย์รัฐมนตรีมาเนาะ
ต่อไปสิให้ศิลปินที่ถูกเลือกนี่เลือกฝั่งตรงข้ามเด้
เออ นั่นป้าคือแจ็คสันฝันเลย ใหญ่
เออ
เอาน้องย้อนเข้าไปเลยครับ
อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
ลานจอดรถมันก็สูงยังหม่องจอดครับพี่น้อง
ดารา เออ ดารา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พักผ่อน ให้กำลังใจพนักงาน เขาจะเอาคุณมาแข่งขันทีละคู่ทีละคู่
นี่การจับผู้ใดเป็นคนจับ
บัดนี้บ่ได้จับเด้
โคลา
โจ๊กนะ เออ
อ่ะ พี่น้องตามเลาะมาครับพี่น้องครับนะ เยียบเยียบ เดี๋ยวรอเบิ่งรถจักหน่อยฮอดไสครับพี่น้อง จอดฮอดไสครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ว้าย มาเที่ยวนี้คือหล่อแท้
เซาเมื่อย
ฮะ ไปแปลงร่างมาจังได๋ แปลงร่างจังได๋คือหล่อกว่าเก่าว่ะ
แปลงร่างไหม แปลงร่างไหม
มื้อค่ำนี่คือกันครับ ผู้ใดก่อฮะ อัน คู่หูอะไรอย่างก่อ ผู้ใดก่อ มาเดียว มาเดียวเนาะ มาเดียว <laughs> มามันนี่คือหล่อเป็นปกติเลย <laughs> รอคิวขึ้นบ่ครับนี่ครับ
แล้วนะครับ
บ่
แล้วแล้วครับ
โอ้
น้ำเพิ่นต้องหัน
เออ
เพลงสองเพลงครับ
พอได้ค่ารถอยู่แล้วบ่ครับ
ครับผม
มาเนี่ยเนาะ
พอได้ค่าน้ำมัน
<laughs> รายการ เอ้า ขอบคุณอาจารย์ครับ ครับ งานก็จะได้ครับผม เนี่ย เพลงมากเลยพี่น้อง เพลงมาก ติดลิขสิทธิ์ได้เลย เต็มแล้วพี่น้อง จอด เต็มแล้วครับนี่ครับ <laughs> รถของซ้อยังเลย บ่มีคนมาจอดนะครับ เป็นรถซ้อนะครับนี่ โอ้ แสดงว่ารถมาหลายครับพี่น้อง รถลุงตู่ยังจอดอยู่ ปู้ ขี้ตมครับพี่น้อง เขามาบ่ได้ครับ เออ แสดงว่ามาคนมาหลายอยู่นี่ ทีมงานระเบียบ ส่วนมากมันนี่มันสิหลายเนาะ ทีมงานระเบียบครับ
เดินหน้าออกก็ได้ จะได้เอายานไปส่ง
บ่มีหม่องกลับรถบ่ครับ
กลับยาวเลยครับ
<laughs> กลับลาวเลย
ถอยยาวเลยไม่เป็นไร
จะเบิ่งกอบจังเลยครับพี่น้อง ทางนี้ก็พอทางนี้ได้บัดเฮ็ดหยังอีก คือกันใจ เอา คนอื่นเขาขึ้นแซว พี่กรรชัยคือยังไม่ได้ขึ้น <laughs> โอ้ กอบไม่ธรรมดา รับจ็อบเยอะไอ้กอบนี่ เปิดประตูให้หน่อย <laughs> จ๊ะเอ๋ ลำเพลินน้อย จ๊ะเอ๋ รับจ้างเย็บพวงมาลัย แล้วก็รับจ้างแต่งหน้ากอบ โอ้ รายได้ดีเนาะ สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับ ลำเพลินจะไปเล่นหน้าเวที <laughs> วิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่ อดเอาอยู่นางเอ้ย เดี๋ยวใจจะน้อยก็ได้การแล้วนี่ เสียงเป็นตาดี ร้องกิ๊กกิ๊กก๊ากก๊าก เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางหน้าจักหน่อยครับพี่น้อง บ่มีหม่องกลับรถครับ เพราะว่ามันจอดยัดเยียดกันก็เลยถอยยาวแล้วครับพี่น้อง ปกติหม่องนี่คันดินมันแห้งก็จอดรถได้คือกันนี่ครับ หม่องเดินนะครับ บักใหญ่นะครับ มาตรการเข้มนะพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่บ้านมาคุมเองนะครับ ทั้ง อสม. ทั้งผู้ใหญ่บ้านนะครับ บ่แม่นธรรมดาเด้อครับ ก่อนเข้า เพิ่นบ่ให้เข้าสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ต้องเข้า เพิ่นต้องตรวจ สัญญาณตรวจอีกต่างหากครับ เนี่ย สุดยอด สุดยอด ผู้ใหญ่บ้าน บ้านน้อย ป๋าครับ อันขอถามนะครับ อันว่าคือมืดเข้าไปที่หน้า บ้านหยังก็บ้านน้อยหนองโนบอกหยังก็
บ้านน้อยหนองเหนือ
บ้านน้อยหนองเหนือ โอ้ มืดตึ๊บครับพี่น้อง
มันมืด มันมืด
ว่ามันมีไฟอันนี้เนาะ โอ้ย ของแม่น
ไฟไม่มี ไฟไม่
นี่พี่น้องครับ สิมีอันนี้อย่างนี้เลยพี่น้อง มาตรการอย่างนี้นะ
คืออุปกรณ์ นั่น การวัดอุณหภูมิ
อันนี้ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านวือ สวัสดีครับ ผู้ใหญ่บ้านวือครับ
สวัสดีครับ
เป็นหยังอันชื่อเล่นชื่ออีหลีจังไดครับนี่
กับผู้เฒ่าตั้งให้
ชื่อวืออีหลีนี่บ่ครับ
ชื่อนายสุรพล
ชื่อเล่นน่ะนะ
ชื่อวือ
โอ้ ห้างเทพยันเบ้าไปแล้วยัน มัน
ที่มันมีความวือเดี๋ยวมันก็มีที่ไปที่มา
ครับผม
คือบ้านแพง มันเปลี่ยนคือชื่อว่าบ้านแพง
ครับ
มันก็มีต้นแพง
โอ้
อันที่ว่าวือเดี๋ยวมันยังไปต่อมา มันวือ
มันยังมันวือ
มันบอกว่าฟัง
<laughs> โอ้ แสดงว่าทางเรื่องเก่าเลยพี่น้อง
ตะกี้มันบอกว่าฟัง สมัยตะกี้มันสมัยบ้านป่าเมืองเทียน
โอ้
รักษาชีวิตประคับประคองมาได้ป่านนี้ก็ถือว่า
ป่า
ใกล้ละไปได้เป็น สว แล้ว อีกปีเดียวก็ได้เป็น สว
อิหยังคือ สว นี่
ผู้สูงวัย
โอ้โห
อันคนหนุ่มซื่อเด้
มีมุกเหลือ
เออ ใช่ แก่ในร่างหนุ่ม
น่า กันรอเฮงคือ สมอจะไปกับพระเจ้าเหลือ
มันก็เลยเป็นบ่สบายใจ
เดี๋ยวนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านจักปีแล้วนะครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านมา 12 ปี
เอาเว้ย
12 ปี
ไม่ธรรมดาครับ บ่มีไผมาแย่ง
คาดว่าเด้
เพราะว่าทำหน้าที่ดีครับ แต่บริการลูกบ้านดีครับพี่น้อง
11 ปี 12 ปีเขานี่ล่ะ
อันนี้เพิ่นมาคุ้มให้โดยเฉพาะครับ แล้วก็มีอันนี้พร้อม นี่ครับ แล้วก็มีอันนี้พร้อมนะพี่น้องนี่
มาดูเนี่ย
นี่ มีน้ำยาฉีดสเปรย์ใส่มือใส่รถ
ทางนี้เป็นพ่อสารวัตร
ครับ ทางนี้เมื่อคืนสัมภาษณ์ไปแล้วครับ เมื่อคืน
สวัสดีครับ ท่านสารวัตรดิ พอดีก็รถมา
เอาเบิ่งการทำหน้าที่ครับ เบิ่งการทำหน้าที่จักหน่อยครับพี่น้อง
ขออนุญาตตรวจ
เบิ่งการทำหน้าที่แล้วนี่ แต่ละคันเข้ามาต้องเป็นจังซี่นะครับ บ่แม่นว่าสิให้เข้าสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ เดี๋ยวเบิ่งเลยนะครับพี่น้อง เอา แต่ละคันมาเนี่ย เอา
จอดครับ รถกระจกลงด้วยครับ
น่ะ น้ำยา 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 น้ำยา
ซ้าย
เดี๋ยวนะ น้ำยาไปใส่ปะ ทางนู้น ทางนู้น
อยู่ฝั่งซ้าย
โอ้
ซ้าย
เอา เดี๋ยว
ขอบคุณมากครับ
ปกติสิมีผู้หญิงอีกผู้หนึ่งครับอยู่นี่ครับ
ผู้หญิงใส่ไปอันนั้นอยู่
อสม. ใส่ไปเอาของนะครับเนาะ
ใส่ไปทำธุระให้อยู่
เอา โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ เบิ่งแล้วมาแล้วก็อย่าลืมซื้อครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ กับความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยเพชรแพงครับ ลุงตู่ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวสิไปหา อันสิเต้ยลาบัดนี้ สิไปหาอันทายว่าผู้ใดได้พวงมาลัยหน่อยผู้ใดหลายเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไป สวัสดีครับ โอ้ย ศาลพระภูมิเมืองงามเนาะ